เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้เก็บความปวดแผล ไม่ ไม่ว่า มันเหมือนเป็นชิงช้า ไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักรักให้อภัยใจเมาเมาหรือจะเอาเชฟบะ ที่ฉันรักอย่าสนใจ และที คนที่ไม่มีค่า ได้รู้ว่าตัวเองจะสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เต้นเจ๊เต้นเมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง ออกมาเลยตามตรง เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เพลงหากินค่ะ คือเพลงนี้ขึ้นอ่ะไอ้แฟนที่อยู่ข้างนอกมันรู้เลยว่าไอ้นี่ร้อง เพลงหากิน เพราะว่าอยู่เพลงเดียว อ่ะเต้นค่ะเพื่อนๆเต้นเต้นแบบเต้นเต้นเต้น ให้มันมันให้มันมัน นะเต้นแบบมันมันเต้นแบบมันมัน มันมากมันมาก เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง ออกมาเลยตามตรง มีเรื่องจริงให้ฉั เธอตอนนี้ยังพอทำใจ ว่าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เต้นมันมันแก้ว วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง ขอบคุณที่ทนรับฟังจนจบ
ขอบคุณทีมโคราชค่ะ
อ่า
จังหวัดต่อไปจังหวัดอะไรคะ
โคราชเลือกเลยค่ะ
อะไรจ๊ะ
โคราชเลือก อ๋อศรีสะเกษ
โคราชเชฟบ้าไหวไหมจ๊ะอยุธยาต้องการ
ศรีสะเกษ อ่าโคราชเลือกศรีสะเกษค่ะศรีสะเกษค่ะศรีสะเกษเชิญค่ะ
อ้าว เลือกศรีสะเกษเชิญศรีสะเกษเลยค่ะ ศรีสะเกษศรีสะเกษ โอ้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษมาสามท่านสามท่านนะคะ สารคามมากี่ท่านลูกวันนี้เจี๊ยบมาคนเดียวเจี๊ยบมาสองเนาะ เจี๊ยบมาดูหน่อย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ศรีสะเกษส่งตัวแทนมาสามคนนะคะ ที่คาดว่าสวยที่สุดขอให้มาอ่าคนที่สวยที่สุดมาสามคนนะคะ อันนี้สวยมีปราการที่ที่สุดนะคะ อ่า ยินดีนะคะที่ได้มาพบปะนะคะกับเพื่อนๆนะคะ ตั้งแต่จัดมาเพิ่งได้มาสี่ครั้ง เพราะว่าแต่แรกๆอ่ะไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มก็เลยไม่ได้รู้ ใช่ไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่ม อยุธยาอะไรระยองระยองอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปกับเขานะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในไลน์
ไว้ใจมันโทษเรา มันโทษเราว่าไม่ดึงมันเข้ากลุ่ม
อ่า คนนี้เนี่ยไม่ดึงเข้านะคะเออวันนี้มีโอกาสได้มานะคะ
เออลืมเพื่อน
อ่า
ลืมเพื่อน
บอกว่าอย่าอย่าจับไมค์สองคนจะแย่งกันพูดนะคะอ่าให้คนนี้เขาจะเป็นนักร้องนะคะ แต่ว่าคนนี้เป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะอ่าขนาดร้องพูดก็ยังไม่ถูกคีย์ร้องจะไม่ถูกคีย์ทำไมเนาะนะคะ ไปที่ไหนไม่เคยได้ร้องเพลงนะคะอ่าวันนี้จะเป็นวันนี้จะได้เป็นหางเครื่องเอาก็ได้แดนเซอร์ความใฝ่ฝันความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆคือเป็นแดนเซอร์ ใช่ไหมโอเคนะคะ เอา เอเอเอเป็นคนร้อง คนร้องหรือว่าหรือว่าเออยากได้นักนักร้องคู่ใช่ไหมร้องคู่ใช่ไหมคะ
ไม่ตอนแรกคุยกันว่ามาสามคน
สาวสาวสาว
จะร้องสาวสาวสาวดูแล้วดูแล้วไม่น่าจะใช่อายุเรา
ไม่เป็นไรอันนี้
อาจารย์มี
ยุคเก้าศูนย์ใช่ไหม
มีอะไรนะดอกจำปา
ยุคเก้าศูนย์
สาวจำปาแบบเร็วๆไหมคะ
อันนี้
ฉัน
ฉันไม่เคยได้ยินชื่อเพลง
ฉันร้องไม่เพราะหรอกเด้อฉันจะเอาแบบอาจารย์คะเนื้อชัดๆด้วยนะคะ
เอ่อจะร้องเพลงแบบปรึกษาเพื่อนด้วย
สาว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 เพลงยังก่อน
เพื่อนๆคนไหนจะมาเป็นแดนเซอร์ด้วยก็เชิญนะคะอ่าเชิญเชิญเชิญได้ได้นะคะ
ปกติปกติเราจะมีนักร้องเจ้าประจำของเราคือคุณณะตอนนี้คุณณะติดธุระปีนี้คุณณะติดธุระปีที่แล้วคุณหน่องติดธุระนะคะปีที่แล้วไปแบกข้าวเปลือกอยู่ปีที่แล้วทำผ้าป่าข้าวเปลือกเสียสถิติเลยไม่เคยขาด
ค่ะ ค่ะค่ะท่านผอใหม่
สามีบอกว่า
ท่านผอใหม่
เธอไม่ได้ไปเลี้ยงรุ่นเหรอ
ปีที่แล้วน่าจะส่งตัวแทนคุณสามีมาแทนก็ได้ใช่ไหมคะนับแต้มให้ด้วยใช่ไหมคะโอเค
อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
เราก็ไม่กล้าส่งไปเราดูแล้วเพื่อนเราน่ากลัวเราเลยบอกว่า
แฟนเราน่ารัก
แต่เราน่ารักเพื่อนเราน่ากลัวเราเลยบอกว่าเธออยู่ข้างเราดีกว่าถ้าเราไม่ไปเธอไม่ต้องไปนะ
เธอฉันเห็นแฟนเธอหนากินหนากินคนไหนแฟนเธอ
อ๋อคนไหนที่ไม่ได้ยินนั่นแหละคนนั้นแฟนฉันหูไม่ค่อยดี
คุณครูยกมือแล้ว
อ่า
เคยเคยต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ
ได้เพลงอะไรเพลงอะไร
เรามาน้อย
อุ้ยเจ้าดอกจำปา
อาจารย์ต้องอยู่ต้องอยู่บนเวทีเนาะอ๋ออยู่
<laughs>
สาสามีสามีมาเต้นด้วยหอมลำยองน้ำสุรินเปรียบใจเขาที่เศร้ามาความอายบ่ทันช่วยบอกมาว่าใจเพิ่นบอกลา ปาน จะได้เห็นยัง
เอาทำไมอยู่สามคนอะ
ไปของไปทุ่งป่า ดอกจำปาไปบ้านคิดมองแต่ตอนคิดเขาเลยมองบ่เห็นถึงความหมายต้องหักให้เป็นเจ้าต้องยางคิดเลือดเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหาเจ้าของ ชะชะเอาพ่อ ฮะเอาพ่อ
รู้สึกว่าจะมีคน
จังหวะไม่ค่อยได้ดอก
น่าน่าจะไม่ค่อยร้อง มีคนแอบถ่ายคลิป
อย่าไปฝืนใจเอื้อนคันเพิ่นจะลา เพิ่นสิยากเพิ่นสิทิมก็เขาเลยกับปาเจ้าก็อย่าคิดหลายอย่าเศร้าเลย ดอกจำปาไปบ้านคิดมองแต่ตอนคิดเขาเลยมองบ่เห็น ถึงความหมายต้องหักให้เป็นให้เลือดยาคิดเส้นเลือกเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ นักร้องเสียงเพี้ยนยกมือขึ้น ทนฟังหน่อยเด้อ เลิกยางคิดเส้นเลือดเชื่อใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ
ขอบคุณเพื่อนนะที่ไม่มา
ที่ทำให้เราได้ร้องเพลง
ทำให้ ทำให้เพื่อนเอ๋ได้เกิดในวันนี้
จบแล้ว จบแล้วขอบคุณค่ะ
ปีหน้าเราไม่ต้องถามหาเพื่อนคนที่ไม่ค่อยเห็น เราคิดว่าระเบิดครั้งนี้น่าจะมีผลกับเพื่อน เพื่อนที่อยู่ทางชายแดน
ทำไมอ่ะ
เออเราก็บอกว่าเอาคนนั้นไปไหนคนนี้ไปไหนเราไม่ต้องถามนะเออแสดงว่าเขาอาจจะหลบระเบิดไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้รับทราบนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมศรีสะเกษนะคะ
เหลืออีกสองจังหวัด
เหลือเหลือสองสองจังหวัดถูกไหมคะ
สามจังหวัดกับเจ้าภาพ นนท์ นนท์
นนท์บอกไม่มา
สารคาม
แก้มบอก อ้าวเหลือนนท์กับเหลือ
สารคาม
สารคามศรีเกษเลือกอะไรคะ
ศรีสะเกษเลือกเลยค่ะ
นนท์ค่ะ
นนท์ค่ะนนท์นนท์
นนท์ค่ะ นนท์บอกไม่มาไอ้คน
ไม่มาไม่ได้นะเพราะรูปเธอเยอะมากในวิดีทัศน์นี่รูป เธอเยอะมากนะแก้มมาเลย รูปเธอเยอะมาก
ค่ะ เออ อ่ะ คนละอันเลยอ่ะ
อย่างนี้
ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องการร้องเพลงไว้ก่อน เมื่อกี้คือบอกว่ารูปเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณตากล้องส่วนตัวที่ไปตั้งแต่เริ่มเรียนจนขั้นสิบเยอะมาก ไม่พูดมาก ร้องเพลงเชิญ ไม่ช่วยมาแล้วตั้งแต่สามห้าตอนนี้หกแปดก็ต้องมาช่วยกัน เร็วเชิญมา อันนี้ไม่ได้เลย อิสลามห้ามร้องเพลง จริงไหมจริงไหมอิสลามห้ามลื่นเริง ไม่ไม่เอาเอาหลักการจริงๆอ่ะอิสลามเขาไม่ได้ให้แบบมาร้องรำทำเพลง แต่ว่านั่งฟังไม่ได้ร้องรำทำเพลง
พี่ต่อ
อะไรเงี้ย
พี่ต่อค่ะ
แต่จริงเราอะแหวกแนวมาตลอด เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้อยู่กับเราต้องมาช่วยเรา
พี่ต่อมาแล้วขอเสียงหน่อย
ขอขอออกตัวก่อนว่าถ้าจับไมค์แล้วมันจะไม่ลง ก็พยายามจะให้ทางรุ่นรุ่นดำเนินการไปก่อน แล้วเดี๋ยวเขยเขยก็จะตามทีหลัง จริงไหมเออเพราะฉะนั้นก็ไม่สนใจอีก สักนิดเพลงหนึ่งก็ยังดี เพราะตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยได้ยินเสียงร้องเพลงเลย มีแต่เสียงร้องอย่างอื่น แล้วเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่า เธอได้ยินบอกให้เขยละทำไป ให้เอาเปรียบไหม ไม่ทำแต่ให้เขยทำ ชอบอยู่เฉยๆอย่างเนี้ย เห็นไหม พูดไม่ออก
ให้มันร้องเพลงให้มันร้องเพลง
เมื่อวานก็พยายามไอแล้วไออีก
เอาความจริงไหม
ไปเอายามาให้อัด เพื่อที่จะหายไอ
เมื่อวานเมื่อวานไอมากไอหนักเลยอะกะว่ามาไม่ได้แล้วแต่ว่าเออมามาเอายาไปกินก่อนแล้วพรุ่งนี้จะมาร้องเพลง
กลัวจะไม่ได้สถิติว่ามาทุกครั้ง ไอเราก็กลัวเหมือนกันว่าจะมาไม่ได้ทุกครั้ง เพราะเดี๋ยวทางพี่ติ๋วไม่ยอมหอมแก้มเรา เรายังประทับใจอยู่ถึงขนาดนี้ ตกลงจะร้องเพลงหรืออะไรเนี่ย ไม่ได้เตรียมมาเลย อุตส่าห์แกล้งไอแล้วยังจะ ไม่ได้แกล้งไอจริงๆ สารคามรอไปเถอะ ตอนเมื่อปีที่แล้วก็เป็นเจ้าภาพ เที่ยวนี้ก็มาไม่ครบ คิดคิดฮอด น้องไม้อะ ใช่ใช่ไม้ไหม อ๋อดอกไม้ จริงๆตอนนู้นตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะเห็นดอกไม้วิ่งมาอ่าเดี๋ยวไปเรียกแก้มมาให้หน่อย <laughs> รู้จักดอกไม้อยู่คนเดียวตอนนั้นอ่ะ ไม่จบ ตกลงใครรอเนี่ย ผมว่าไม่ต้องรอออกมาพร้อมกันเลยเถอะ มาซอยข่อยแน่ แล้วผมจะสบายใจมากเลย
อ้าวขอบคุณ
ผมเห็นผลงานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เตรียมมาเยอะเลยนะ ด้านหลังอ่ะยังไม่ได้ แกะ
แล้วเออโทษนะฮะ แล้วผมยังไม่เห็นแต่งตัวเลย
นั่นแหละนั่นแหละผมเตรียมมาอยู่
อ๋อรอแต่งตัวมา
เออเดี๋ยวให้ให้ผมไปแต่ง ให้ดำเนินการไปก่อน
อ่ะงั้นงั้นงั้นผมยอมให้ไปแต่งตัว
ได้ครับขอบคุณครับ
งั้นเลือกเพลงก่อนเนาะ
ได้ครับ
ทำเป็นทำเป็นแกล้งถามไปงั้นแหละ เดี๋ยวก็ ใช้เพลงเดิมๆอีกหรอกเบื่อเปล่าก็ไม่รู้ เพลงเดิมๆแล้ว เขาไม่ได้ไปซุ่มอะไรเลย เฮ้ย เอาจริงเหรอนะ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนก็ยังมีนักสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าความไหวที่บอกให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายบุญเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาใดเอาไปใส่แต่นี่ ตัดสินใจกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ละลาบหลายทีเป็นจังใดที่โชคหมานบ่นอ คน